ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำมันฝรั่งอบนะคะ มันฝรั่งอบซอสกระเทียมนะคะ วันนี้ก็อันที่เห็นก็คือมันฝรั่งต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม จะใส่น้อย จะใส่มาก จะใส่ยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของคนเลยนะคะ ของแต่ละบุคคลนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะมีคนอร์ปรุงรสตัวนี้นะคะ เป็นคนอร์เอ่อปรุงรสเป็นแบบผักนะคะ ไม่ได้แบบใช้ ไม่ได้ใช้หมู ไม่ได้ใช้ไก่นะคะ แล้วก็จะมีวิปครีมนะคะ วิปครีมจะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดด้านล่างจะเขียนให้อีกทีหนึ่งนะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ ก็แค่เตาอบหรือไม่ก็หม้ออบที่แบบอบ อบร้อนหรือเปล่า หม้ออบไฟฟ้าเหรอ บ้านเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรที่แบบเป็นหม้อเล็กๆอะค่ะ หม้ออบเหรอ ที่ ที่ ที่เป็นแก้วอะค่ะ ที่เป็นแก้วก็จะมีฝาปิด แล้วก็เอา เอาแค่นั้นพอนะคะ แค่นั้นจบเลย เดี๋ยวรายละเอียดว่าส่วนผสมของแต่ละอย่างนะคะ จะอยู่แบบไหน เดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็รายละเอียดจะอยู่ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกก็มาหั่นมันฝรั่งก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะพามาหมักหมูนะคะ ช่วงที่เอ่อรอมันฝรั่งนะคะ ก็ หมักง่ายๆ แล้วที่บ้านก็ชอบนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาออกไปทางแนวเอเชียหน่อย ไปแบบญี่ปุ่น ไปแบบเกาหลีนิดๆ อะไรประมาณนี้ โดยประมาณนะคะ ก็ รสดีนะคะ รสหมู คือรสหมูใช่ไหม ใช่ คือ ใส่ไม่ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ซอสถั่วเหลืองของ Kikkoman ร่วมด้วย ไม่งั้นเค็มแน่นอนนะคะ ก็จะใช้แค่นิดหน่อยพอนะคะ ก็หมูนะคะ ซื้อเป็นแบบหมูที่เขาแพ็คเสร็จมาแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อแบบมาหั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นรองนะคะ อันนี้คือที่ที่นี่จะปกติเขาจะมีแผ่นรองเลือดมาให้นะคะ แล้วเราก็ รอตรงนี้ กระเทียมนะคะ เราไม่หั่นละเอียดนะคะ เราจะหั่นแค่เป็นแบบแผ่นบางๆพอนะคะ พอให้แบบเวลาทอดแล้วเขาก็ติดไปด้วย แล้วเวลาคนสำหรับที่ไม่ชอบกระเทียมนะคะ ไม่ชอบทานกระเทียมก็สามารถเขี่ยออกได้นะคะ จะหั่นบางแค่บางพอไม่ซอยละเอียดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเนื้อวัวเนื้อไก่อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ พอดีโบซื้อมาแต่หมูนะคะ มีแต่หมูก็เลย ใช้หมูแทน แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยธรรมดาเลย จะเป็นแบบ แบบอะไรอะเขาเรียกว่าแบบหมุนสดเหรอ ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็แบบเป็นผงแบบเสร็จมาแล้วก็ได้นะคะ แต่คือที่บ้านมีแต่แบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือน้ำมันงานะคะ คือส่วนตัวชอบกลิ่นงานะคะ ก็เลยซื้อติดบ้านติดครัวไว้ตลอด แล้วเอาก็ลองมาทำให้แฟนทาน แล้วเขาก็บอกว่าเอออร่อยดี ปริมาณกะเอานะคะ คือจะสูตรที่โบทำตัวนี้น้ำมันงา คือด้วยความที่ชอบเป็นความส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะใช้เอาเป็นว่าเอาง่ายๆ เอาช้อนมาตวงให้ก็ได้ค่ะ คือส่วนตัวนะคะจะโดยประมาณจะใช้อยู่ที่เกือบนี้ ก็ประมาณ สามส่วนสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ สามส่วนสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอส Kikkoman นะคะ เป็นซอสสำหรับซูชิทานซูชินะคะ ก็ใส่ไป หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะเต็มแล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า จะไม่ใส่เยอะไม่งั้นเค็ม เพราะว่าเราจะใส่ รสดีนะคะ ไปด้วย ก็แค่ แค่นี้พอนะคะ ประมาณโดยประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้ว ตอนนี้ที่สำคัญคือ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกใส่นมไปด้วยนมจืดนะคะ นมรสจืดธรรมดาเลย ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใช้เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้นะคะ โดยปริมาณก็เท่ากันนะคะ อยู่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ โอ๊ย มันตะเลิดตะลุย ที่ใส่ไปเพราะว่าเวลาเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันจะได้แบบคลุกเคล้าง่ายแล้วเนื้อ เนื้อ เนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ว่าเราไปหมักนะคะ เขาจะ รับรสชาติได้เร็วกว่า คือแบบเราเมื่อเรานวดอะนะคะ เขาจะได้ซึมเข้าเนื้อเร็วกว่า ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดสินใจจะทำเอ่อเบชาเมลให้ดูนะคะ หรือว่าภาษาเยอรมันคือเบชาเมลนะคะ แต่ว่าภาษา เอ่ออังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า white sauce นะคะ เดี๋ยวจะพามาทำให้ดูนะคะว่าทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกก็บอกส่วนประกอบก่อนนะคะ อันนี้จะใช้เนยนะคะ เนยจืดโดยประมาณนะคะ ประมาณที่ สามสิบ กรัมนะคะ ปกติโบจะไม่ตวง แต่ว่าวันนี้ทำให้ดูเผื่อใครอยากทำนะคะ ก็เลย ชั่งให้ดูนะคะ อยู่ที่ สามสิบ กรัมเนยจืดนะคะ อันนี้ก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาเลยนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ปกติโบก็จะไม่ชั่งน้ำหนักให้ ไม่ ไม่ชั่งน้ำหนักนะคะ คือจะกะเอาเพราะความเคยชิน ต้องบอกว่าเสียนิสัยอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยชั่งนะคะ อันนี้ก็คือ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานะคะ อยู่ที่ เอ่อ สี่สิบสอง กรัมนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสอง กรัม ถ้าเกิดใช้เป็นช้อนโต๊ะ แบบนี้นะคะ ช้อนแบบช้อนกินข้าวนะคะ ก็อยู่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ชั่งให้ดู แต่อาจจะมีเพิ่ม เพราะว่าเราต้องดูก่อนนะคะว่า คือหัวใจหลักของเบชาเมลหรือว่าไวท์ซอสตัวนี้นะคะ คือเราต้องสังเกตตัวแป้ง คือตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์กับเนยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้ว เราคนไปแล้ว เขา ยังมีความเหลวนะคะ มีความเหลวคือเราจะสังเกตได้เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าถ้าเหลวเป็นแบบไหน แล้วถ้าเกิดว่าพอดีจะเป็นแบบไหน แล้วถ้า เอ่อ เอ่อ แป้งเยอะเกินไป เขาจะเป็นแบบเป็นเหมือนทรายเป็นร่วนซุย แล้วก็มันจะไม่เข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า แป้งเหลวเกินไปตัวนี้ ถ้าเกิดเรา เรา เราใส่นมหรือไม่ก็น้ำต้มผักลงไปนะคะ เขาจะไม่จับตัวเป็นก้อน เหมือนกับ เหมือนกับว่าเราทำแป้งเปียกโดยประมาณนะคะ เอาเป็น เป็นว่า ไวท์ซอสตัวนี้มีลักษณะคล้ายแป้งเปียกเลยนะคะ ตัวนี้ก็อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานะคะ แล้วตัวนี้ที่โบใช้ให้ดูนะคะ เป็นน้ำต้มผักนะคะ น้ำต้มผักกับนมโดยประมาณอยู่ที่ ครึ่งลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ จะพามา ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยว ลองทำกันเลยค่ะ สังเกตได้นะคะ อันนี้คือเขายังเหลวอยู่นะคะ แบบนี้คือเหลว ให้เพิ่ม ให้ ให้เติมแป้งไปทีละน้อยนะคะ แล้วไฟก็ต้องเบาแล้วนะคะ ไม่งั้นไหม้นะคะ ต้องขออภัย ขออภัยในเสียงดังนิดหน่อยนะคะ พอดีเปิด เอ่อ เครื่องดูดความร้อนนะคะ เออ ดูดควัน ไม่ใช่ดูดความร้อน พูดผิดจังเลยวันนี้ นี่นะคะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะ จะให้ดูไกลๆ เห็นไหมเอ่ย มันก็ไม่ซูมให้อะนะคะ คือตัวแป้งนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครลอง อันนี้คือยังไม่ได้นะคะ อันนี้เขาเหลวเกินไปนะคะ สังเกตได้เขาจะไหลลงนะคะ อันนี้เหลวเกินไป เรายังใช้ไม่ได้นะคะ เพิ่มแป้งไปทีละนิดนะคะ เน้นต้องไฟ ต้องเป็นแบบไฟแบบไฟปานกลางนะคะ แบบไหนที่ได้แบบนี้นะคะ คือตัวแป้งเขาเริ่ม เริ่มจะไม่ไหลลงมาเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ เห็นสังเกตได้ แล้วทีนี้เริ่มได้แล้วนะคะ แต่ให้เพิ่มแป้งไปอีก ที่เหลือหมดแล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะ หรือ สี่สิบสองกรัมนะคะ หมดแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาจะ เติม อู้ ควันนะคะ อันนี้ก็ต้อง แนะนำ เหมือนเดิมนะคะ ไฟอ่อนนะคะ สังเกตได้ ไวท์ซอสก็มานะคะ ไวท์ซอสก็มา ค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะคะ มีแต่ถั่วซู เริ่มได้แล้วนะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะ ถ้าเห็นว่า เอ่อ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ ตัวแป้งนะคะ ตัวไวท์ซอสนะคะ จะเป็นแบบไหน ลักษณะจะเป็น เดี๋ยวให้ดู จะมีความ โอ๊ย เดี๋ยวค่ะ อะไรดี สักครู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย โอ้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  โอ๊ย ร้อนนะคะ ร้อน เช็ดมือก่อน มันจะ เป็นแบบว่ามีลักษณะเป็นเม็ดๆของสำหรับแป้งอยู่นะคะ ตัวนี้ช่วงนี้เราก็สังเกตได้นะคะ มันจะมีเม็ดอยู่นะคะ เม็ดแป้งที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็ ต้องให้เขา เดือดนะคะ โดยใช้ไฟปานกลางนะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับตัวไวท์ซอสเราจะให้เขามีความมีความยังไงล่ะ มีความ จะพูดว่าหนาก็ไม่ได้นะคะ ให้เขาหนืดหน่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไวท์ซอสสำหรับเอาไปทำแบบว่าพวกอบอบชีสอบเอ่อผักขมอบพวกพวกกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามกุ้งเอ่อ lobster อะไรอย่างนี้เราก็ให้เขาเขาหนืดนะคะ แต่ถ้าที่โบทำวันนี้ก็คือไวท์ซอสสำหรับใส่พวกผักต้มอะนะคะ ก็จะให้เขา ให้เขาเหลวมาหน่อยนะคะ ไม่งั้นเขาจะไปกระจุกอยู่ที่เดียวตอนที่เขาเย็นน่ะนะคะ ขอเติมนมเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แค่นิดเดียว นี่นะคะ อันนี้สำหรับทำเป็นซอสแบบว่าซอสซอสใส่พวกผักต้มนะคะ พวกดอกกระหล่ำกระหล่ำปีต้มรวมกับแครอทนะคะ ก็จะให้เขาเหลวเขาเหลวหน่อยนะคะ แต่ถ้าไวท์ซอสก็ให้เขาแบบเขาเขาหนืดเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่หนืดจนแบบเป็นกาวนะคะ แต่ก็รู้ว่าหนืดพอเราตักแล้วขึ้นมา มันหนืดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วที่สำคัญแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบชีสลงไปแบบมีความชีสซี่นิดหน่อยก็เราก็ใส่ชีสขูดเพิ่มลงไปได้นะคะ เวลาอบเราก็จะได้ไม่ต้องเพิ่มโรยโรยชีสข้างบนน่ะนะคะ ก็หลักเออไม่ได้หลักสูตรก็แบบเทคนิคในการทำไวท์ซอสก็แบบเดียวกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไวท์ซอสอบหรือว่าไวท์ซอสสำหรับใส่พวกผักต้มนะคะ ก็แบบเดียวกันเลยนะคะ ปริมาณก็อย่างที่บอกนะคะ แต่รายละเอียดจะเขียนให้ด้านล่างใต้คลิปอีกทีนะคะ คือวันนี้ได้หมดเลยอะได้ทั้งมันฝรั่งอบ เออมันฝรั่งอบเสร็จแล้วนะคะ อยู่มันฝรั่งอบถ้าเกิดเป็นหม้ออบร้อนโบ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะจะใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเตาอบธรรมดา จะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไฟบนเอ่อไฟบนล่างบวกพัดลมนะคะ จะอบอยู่โดยประมาณที่สามสิบนาทีนะคะ แค่ให้เขาให้เขาข้างบนแบบหน้าข้างบนไหม้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเอ่อเป็นหม้ออบร้อนนี่ไม่แน่ใจอาจจะต้องแล้วแต่ต้อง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 เช็คดูเอาเองนะคะ เพราะโบก็ไม่ไม่มีไม่มีประสบการณ์ในในการใช้หม้อร้อนน่ะนะคะ หม้ออบความร้อนน่ะนะคะ ก็อันนี้เขาก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแค่หมูนะคะ หมูที่หมักเอาไว้ค่อยมาทำทีหลังนะคะ วันนี้ที่ได้ก็ในคลิปนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็อย่างแรกก็คือมันฝรั่งมันฝรั่งอบกระเทียมนะคะ ตอนแรกว่าจะทำแค่อบกระเทียมแต่พอดีเออไหนๆวันนี้ก็ทำทำหมูแล้วทำทำผักแล้วก็เลยทำรวบเดียวกันไปเลยนะคะ จะได้แบบเต็มเต็มเต็ม step ไปเลยนะคะ ครบ step ในการทำอาหารเย็นไปเลยนะคะ ก็โดยประมาณนะคะ สังเกตได้นะคะโบจะจะคนเขาตลอดไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ ติดหม้อนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าคนคนไหนที่ทำอะนะคะ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมันจะไหม้เพิ่มเพิ่มนมลงไปได้นะคะ แต่ค่อยๆเพิ่มทีละนิดไม่งั้นเขาจะเหลวแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ได้สามอย่างเลย ทั้งหมูหมักทั้งมันฝรั่งอบแล้วก็ทำแล้วก็ไวท์ซอสนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเอ่อลองเอาไปทำตามได้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมได้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารเย็นให้เสร็จก่อนนะคะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ